สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับกำนันแย้มครูกับหลานหน่อย เอ่อเช้ามื้อนี้มากินข้าวนำกันครับ อาหารทำเองนะครับมื้อนี้เปลี่ยนเมนูนะครับเปลี่ยนเมนู เปลี่ยนข้าวมาเป็นข้าวเจ้านะครับ อันนี้ทำเองทุกอย่างนะครับเนี่ย <laughs> ทอดอ่าเป็นทอดเอ็นไก่นะครับซื้อมาไว้ ตั้งแต่อ่า ตั้งแต่ก่อนเลขออกนะครับใกล้ใกล้จะเลขออกอีกละ ก็คือซื้อมาไว้เพื่อว่าให้ลูกให้หลานยังเฮ็ดแต่ว่าเขาก็บ่ บ่เฮ็ดนะครับเขาบ่เฮ็ดกินเขาบ่อยู่ได้กินถ้ามีเงินเขาก็จะซื้อสำเร็จ ซื้อเป็นตัวที่สำเร็จมากินสบายๆนะครับ อาหารง่ายที่สุดก็คือไข่นะครับ อันนี้ก็ตอกไข่ใส่นะครับ ไข่มันอ่ารู้สึกว่ามันจะเป็นมีไข่แตกอยู่หน่อยนึง ยันมันเน่าถิ่มตอกใส่เลย ทอดอันนี้ก็นี่ใกล้จะสุกแล้วครับ ตอกใส่เอ็นไก่นะครับทอด กระเทียมพริกไทย มากินข้าวนำกันครับผมกินข้าวเช้า เมื่อนี้ฝนตกตั้งแต่เช้านะครับตอนแรกก็ว่าจะออกไปซื้อกับข้าว ทุง <laughs> ไปว่าได้เลยครับ <laughs> อันเจียวรถยนต์ออกไปมันก็พอกระเทือนนะครับ ก็เลย เฮ็ดกินเอาดีกว่าอาหารในตู้เย็นก็เหลือหลาย อันนี้เป็นพริกน้ำปลา วันหยุดอีกวันนะครับมื้อนี้วันจันทร์ ถึงจะเป็นวันจันทร์แต่ว่าก็เป็นวันหยุดเนาะ หยุดชดเชยวันเฉลิมพระชนมพรรษา จักไม่กินเหรอครับ แล้วมันมันโดนนะครับตู้เย็น ตู้เย็นก็บ่อยู่ ก็ได้มั้งกินล้น ยังกับสู่ของสดบ่ได้เนาะ คือปลา ปลาก็บ่ทันได้เบิด ปลาก็ ยังยังอยู่ก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังกิน <coughs> เหลือเนื้อมัน เราจะมาต้มครับต้มแล้วก็มากินเด่นคือเก่า แล้วก็ไข่ นะครับ ไข่ปลาก็เหลือประมาณจักกิโลนึง เฮ็ดก็เฮ็ดกินผู้เดียว เฮ็ดกินผู้เดียวอยู่ผู้เดียวเลยนะครับ คือมัน เอออ่ะ แล้วแต่ สวรรค์เพิ่นจะเมตตา <laughs> แล้วแต่สวรรค์เพิ่นจะบันดาลหรือว่าแล้วแต่ สวรรค์เพิ่นจะให้เล่นบทบาทใดนะครับ ละครชีวิตจริงนะครับผม ขออภัยนะครับที่ผู้เพิ่นเขามาเบิ่งแล้วโอ้ยฉันกินทั้งเว้าแท้ว่าซั่น ขอชี้แจงว่า คลิปของผมที่ผมถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวเนี่ย อ่ามันมันบ่แม่นว่าคลิปกินโชว์เด้อ ถ้าคลิปกินโชว์ผมก็ต้องว่า หาอาหารที่ดีๆหาอาหารที่แปลกใหม่ตลอด ทุกอย่าง แล้วก็ตั้งกล้อง ผมก็ต้องเอาไอ้ เก้าอี้หรือเอาโต๊ะอาหารผมต้องต้องขึ้นมาเที่ยงนี้นะครับกล้องสาดมาจะได้เห็นทั้งถ้วยอาหารแล้วก็เห็นทั้งหน้าเต็มๆนะครับ กินโชว์กินให้คนมันได้อยากนำ กินให้คนเป็นตาแซ่บนำ แต่ว่าของผมก็กินข้าวก็กินกินข้าวคือกันแต่ว่า มันจะเป็นการว่ากินข้าวเว้ากันนะครับกินข้าวเว้ากันแล้วก็ มาพา เบิ่งบรรยากาศ ทั่วไปนะครับในการใช้ชีวิตเป็นการใช้ชีวิตเนาะ บ่แม่นคลิปกินโชว์เด้อผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่ก็ หาเพิ่นเข้าใจผิดเนาะ <coughs> คือเว้าหลายแท้ว่าซั่นนะเพิ่นว่า ยามใดสิจะได้กินจักเที่ยยามใดสิเป็นตาแซ่บจักเที่ยเนี่ย เอ่อ <laughs> ขออภัยนะครับ คงคงจะบ่แม่นในรูปแบบนั้นเนาะ การที่ ผมถ่ายคลิปกับลูกกับหลานนะครับผม เปิดใจจักหน่อยเนาะ ที่มาถ่ายคลิปกับลูกกับหลาน ทุกคนที่ อยู่นำผมตอนนี้ล่ะ เหมือนกับว่า ในเมื่อนั้นน่ะเหมือนกับว่าเป็นการสร้างภาพหรือเปล่าผมยังบ่มั่นใจ ตั้งแต่ตัวผมเอง นะครับ ก็มันแค่นั้นล่ะแค่ที่มานั่งกินข้าวนำกันนั่งกินข้าวเว้ากันครับแค่ อยู่ในคลิปที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ ที่ผมได้กินข้าวร่วมกับเขากินข้าวร่วมกับหลาน เป็นการขอร้องมาถ่ายคลิปด้วยได้ไหม ผมก็จังค่อยมี มีคลิปออกมา แต่ว่าในเรื่องเล่าความเป็นจริงแล้วมันมันบ่แม่นนะครับ เบื้องหลังกับเบื้องหน้าอาจจะไม่เหมือนกันทุกๆคนนะครับ แล้วแต่ว่าผู้ใดจะเปิดเผยให้บ่ ว่าเบื้องหน้ากับเบื้องหลังเป็นจั่งใด เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ